คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ก็รุนแรงครับแล้วก็บอกว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นขาใหญ่ เขาบอกขาใหญ่บางพลีสมุทรปราการครับใช้ไม้เบสบอลเนี่ยนะครับไปทับไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะครับจนกระทั่งผู้เสียหายที่ถูกขาใหญ่คนที่ทำร้ายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสครับกะโหลกศีรษะเนี่ยแตกรวมไปถึงตาซ้ายบอด ซึ่งตัวผู้ถูกกระทำตัวผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับผู้ก่อเหตุที่บอกว่าเป็นขาใหญ่คนนี้มาก่อนเลยครับ กล้องวงจรปิดจับภาพพบว่ามีชายสองคนครับขี่รถจักรยานยนต์วนอยู่ภายในซอยนี้ครับ แล้วคนซ้อนท้ายเนี่ยถือไม้เบสบอลด้ามยาวเลยครับ คาดว่ามาดักรอผู้เสียหาย ช่วงคืนวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งคลิปวงจรปิดนี้เป็นหนึ่งในหลักฐานครับที่ทางด้านนายสมิทธ์สารพีทองอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บ และก็น้องสาวนำมาร้องทุกข์กับทางกันจอมพลังครับบอกว่าคืนวันที่เกิดเหตุ สิบแปด มิถุนายนเนี่ย หลานชายไปเที่ยวแล้วก็เกิดมีเรื่อง เลยโทรศัพท์มาบอกว่าให้ออกไปช่วย แต่ระหว่างทางที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ภายในซอยพลูเจริญก็ถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยดักตีครับ ถูกดักตีจนหงายท้องตกจากรถจักรยานยนต์ และที่สำคัญตกจากรถเนี่ย หมดสติไปเลยนะครับ พอฟื้นมาอีกทีรู้ตัวอีกทีเนี่ยคุณหมอบอกว่า กะโหลกศีรษะเนี่ยแตกครับ
อืม
แล้วก็ตาซ้ายบอดครับ
โอ้โหตาบอดเลยเหรอ
หลังจากที่เกิดเหตุครับ
ฮะ
กะโหลกแตกตาบอดครับ แล้วก็มาทราบข้อมูลภายหลังว่าผู้ก่อเหตุที่ทำร้ายเขาเนี่ยเป็นขาใหญ่ในย่านบางพลีครับ ซึ่งไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วย และที่สำคัญเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกเกิดขึ้น สิบแปด มิถุนายน ผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วครับ เข้ามาร้องกับคุณกันจอมพลังเพราะว่าเกือบสองเดือนแล้วคดีไม่มีความคืบหน้าครับ
ส่งเรื่องเข้าหาสนตั้งแต่วันที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะแต่พอดีแบบ เหมือนเรื่องมันจะค่อนข้างเงียบหนูก็เลยแบบเป็นกังวล จนพยายามโทรติดต่อพยายามเข้ามาหาก็ยังไม่เจอเหมือนเขาก็ยังไม่เข้าเวรด้วยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ยังเห็นเขาเที่ยวยังเห็นเขากินยังใช้ชีวิตแบบสุขสบาย หนูก็รู้สึกว่ามันมันไม่
ทีนี้ทางคุณกันจอมพลังบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย ไม่เกรงกลัวกฎหมายครับแล้วก็จะเลือกก่อเหตุแบบไม่เลือกตัวบุคคลด้วยครับคือละรานไปทั่วครับลักษณะเหมือนกับว่าเจอใครก็ลงมือหมดฮะ
อืม
และหลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็ไม่มีการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บยังใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนที่เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่เราได้ยินผู้หญิงคนเมื่อครู่เนี่ยน้องสาวผู้บาดเจ็บที่บอกว่าโอ้โหยังเห็นเขาใช้ชีวิตสุขสบายอยู่เลย
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบนี้มันไม่แฟร์มันไม่เป็นธรรมกับชีวิต แถมยังโพสต์โซเชียลท้าทายผู้บาดเจ็บอีกด้วยนะ ขาใหญ่บางพลีเนี่ยครับแหม และล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจสภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการขอศาลจังหวัดสมุทรปราการออกหมายจับผู้ก่อเหตุสองคนแล้วครับก็คือนายธวัชชัยสมนึกอายุสามสิบปี คนนี้เป็นคนที่ใช้ไม้เบสบอลตี แล้วนายอัครเดชอายุสิบแปดปีครับอีกคนหนึ่งฮะ ออกหมายจับสองคนในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และหากพบว่าต้องรักษาตัวเกินยี่สิบวันจะต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่าต่อไปครับ
ที่น่ากลัวคือก่อเหตุแบบไม่เลือกบุคคลลักษณะเจอใครก็ลงมือหมด
อืม นั่นน่ะสิฮะ
แบบนี้น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวมากครับ